วันนี้เราจะไปพาไปปลดคำสาปดาบ Yama ดาบคำสาปเลื่องชื่อในโลก Blox Fruits จะเป็นยังไงไปดูกัน โอเคครับ เราก็มารับ quest ที่ตรงนี้กันเลยนะครับ keyword ที่ควรดูนะครับ คือชื่อบอสแล้วก็สถานที่ของบอสนะครับ โอเคครับบอสชื่อเดียโบอยู่ที่เกาะเต่ากันนะครับ เราจะไปที่เกาะเต่ากันเลย ส่วนที่จุดเกิดของบอสคือบริเวณรอบเกาะตรงที่ว่างๆนะครับ ไปหากัน โอเคครับ ตอนนี้ก็เจอบอสเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราทำต่อไปนี้ก็คือกระทืบมันครับเราก็กำจัดตัวที่ สามสิบเป็นเรียบร้อยแล้ว เรากลับไปวับเพื่อดูความแน่ใจกันดีกว่า โอเคครับ ก็ตีครบตัวที่ สามสิบแล้วนะครับ เราไปเอาดาบ Yama กันเถอะ โอเคครับ ถึงเวลาที่ต้องดึงดาบต้องคำสาปออกมาแล้วนะครับ กดไลค์ผมด้วย ดึงพร้อมกัน โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดึงใหม่กันดีกว่า โอเค ดึงอีก เฮ้ย อะไรกัน ทำไมดึงไม่ได้ คำสาปเยอะเกิน เราคลายคำสาปไปก่อนนะ เอ้า ทำไมดึงไม่ได้ โอเคครับ เราก็ได้ดาบ Yama เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย